สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับกับเจลงสามเหล่าครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับอย่างไรก็ติดตามกันไปครับ ก่อนที่เราจะไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพราะว่าจะได้รู้สถานการณ์ สู้รบและการโจมตีทางพวกกบฏเมืองออนไลน์ผู้ก่อการร้ายและทาง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ ทางภาคเหนือของรัฐฉานไทยใหญ่นะครับก็มีอยู่หลายเรื่องหลายราวนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาดูกันไปนะครับสำหรับแรกก็เรามาดูที่ เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ กันก่อนนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการสูญเสียและการบาดเจ็บจำนวนมากนะครับของพวกกบฏมินออนไลน์ทหารพม่าที่ไล่ขึ้นมาทาง เค ไอ เอ และถูกทาง พี ดี เอฟ และ เค ไอ เอ ลักซุ่มยิงและโจมตีกระหน่ำอย่างหนัก ครับวันนี้ที่รัฐกใต้พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายไล่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ ลักเป็นงานได้ลักโจมตีและชุ่มยิงพวกกบฏมินออนไลน์ไม่ทันได้ตั้งตัวแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้มีพวกกบฏมินออนไลน์ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับและช่วยงานการโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่ลุกล้ำเข้ามาที่ถึงเป้าของกองกำลัง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ นั้นนะครับก็ได้ถูกทาง เค ไอ เอ กระหน่ำอย่างหนักและไล่เสียชีวิตจำนวนมากนะครับก็ที่ได้เสียชีวิตไปก็ที่ได้ทราบข่าวตัวเลขที่ของพวกกบฏมินออนไลน์นั้นเสียไปอยู่ ยี่สิบแปดรายนะก็บาดเจ็บจำนวนมากครับ ของ พี ดี เอฟ และ เค ไอ เอ นั้นนะครับก็ได้มีเรื่องของการสูญเสียและบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับทาง พี ดี เอฟ ก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ประมาณเจ็ดรายขึ้นไปครับ เค ไอ เอ มีอยู่เก้ารายขึ้นไปนะครับเพราะว่าเรื่องของการสูญเสียนั้น ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายไล่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค ไอ เอ นะครับได้รวมกันไปโจมตีและประทะกระหน่ำยิงอย่างหนักเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์เข้ามาในจุดของ เค ไอ เอ นะครับไม่ทันได้ตั้งตัวแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าไล่ถูกทาง เค ไอ เอ ไล่กดดักระเบิดที่ตั้งเอาไว้นะครับก็ได้ทำให้รถพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายไล่กระเด็นออกกระจัดกระจายไปนะครับก็ไล่ถูกทางทหารพวกกบฏมินออนไลน์ไล่เสียชีวิตที่เร็วนะครับ ก็ที่เกิดขึ้นก็เป็นรัฐกะใต้นี่เองนะครับเป็นจังหวัดอินเดภูมาอยู่ในหมู่บ้านชะตองโป้งเจยวาพวกกบฏมินออนไลน์ได้นำกำลังขึ้นมาทางนี้แต่ได้มาเจอ เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ ดูทันก่อนนะครับก็ได้เกิดขึ้นสงครามอย่างนั้นไปอย่างหนักนะครับเพราะว่า ทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นจะไปไหนมาไหนนะครับไปตามอำเภอใจนะครับไม่รายงานใครไม่บอกใครล่วงหน้านะครับก็ก็เลยได้โดนปัญหาใหญ่นะครับก็ไล่เกิดสงครามใหญ่และถูกเสียหายอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมากนะครับก็ได้ มีอาวุธปืนและเสบียงอาหารต่างๆนะครับก็ได้เสียไปให้ กองกำลัง เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ นั่นนะครับได้ขนมาอย่างหนักและได้เสียหายไปอย่างหนักเพราะว่า ทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นได้เสียกำลังพลไปจำนวนมากนะครับถ้ามาทางนี้นะครับแต่มี เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ นั้นรู้ทันก่อนได้ระวังแผนนะครับก็ได้ถูกเจอกับ เค อาร์ เอ นะครับเพราะว่าแผนการ เค อาร์ เอ นั้นได้ร่วมกับ พี ดี เอฟ แล้วนะครับก็ มีพี่น้องประชาชนนะครับที่ในประเทศให้ข่าวของกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค อาร์ เอ อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์ไม่มีประชาชนต้องการนะครับเหตุการณ์ของพวกกบฏมินออนไลน์นั้นเข้ามารังแกประชาชนและพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับก็ได้ถูกทางพวกกบฏมินออนไลน์เอาเปรียบและรังแกรีดไถเงินทองต่างๆไม่ว่า ภาษีนะครับทุกๆชนิดนะครับจะแพงเกินกว่าเหตุนะครับเพราะว่าไล่ถูกทางพี่น้องประชาชนไม่หวังดีและให้ข่าวกลุ่มต่างๆให้โจมตีกับพวกกบฏมินออนไลน์นั่นนะครับ ก็ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่จังหวัดภาคเหนือครับ สำหรับข่าวที่ได้มานะครับได้มาทาง เอ็น ยู จี เขาแถลงข่าวออกไว้นะครับ เอ็น ยู จี กับ พี ดี เอฟ นะครับแถลงข่าวเอาออกไว้ให้ผมก็ได้ นำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องผลผู้พังไปนะครับต่อมาครับมาที่พี่น้องกระดิ่งแดงที่รัตยากันหน่อยนะครับที่ มีพี่น้องประชาชนจำนวนยี่สิบสองรายไล่ถูกพวกกบฏมินออนไลน์ไล่จับและสอบถามอย่างหนักนะครับว่าพี่น้องประชาชนยี่สิบสองคนนี้เป็นพวกกลุ่ม พี ดี เอฟ หรือเปล่าหรือเป็นกลุ่มติดอาวุธ ที่มาเข้าทางการหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าข้อกล่าวอ้างของพวกกบฏมินออนไลน์นั้นกล่าวอ้างประชาชนและประชาชนไล่ถูกจับตัวไปนะครับ ยังไม่ปล่อยประชาชนนะครับมีมีกำนันคนหนึ่งนะครับไป ให้ข่าวพวกกบฏนะครับว่า กลุ่มพี่น้องเยาวชนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ใช่กลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มติดอาวุธแต่อย่างใดนะครับ แล้วแถมไม่พอนะครับกำนันก็ถูกโดนจับเหมือนกันด้วยนะครับก็ได้ทำให้เรื่องของต่างๆได้วานไปนะครับก็ได้ถูกทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นใส่ร้ายป้ายสีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต่อมาครับที่รัชขินที่จังหวัดทันตลานมีพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเข้าไปไล่ล่าจับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ กล่าวอ้างว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเป็นกลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องประชาชนที่จับอาวุธลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกกบฏมินออนไลน์นั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทักโคนนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับ เรื่องของการ พี ดี เอฟ และกลุ่มติดอาวุธนะครับ ก็ได้มีพวกกบฏต่างๆนะครับ ได้ ได้เข้าไปในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่จังหวัดทันตลานนั้นนะครับ ก็มีพวกกบฏจำนวนมาก แต่ว่าได้ถูกกล่าวอ้างว่ากำนันได้ให้ข่าวกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้น จริงๆกำนันก็เป็นชายข่าวให้พวกกบฏมินออนไลน์นั่นเองนะครับ ต่อมาก็ได้ทราบข่าว เรื่องของการที่กลุ่มพวกกบฏมินออนไลน์ไล่กล่าวอ้างกำนันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับมาที่รัฐมอญนะครับ ที่เป็นกลุ่มปกป้องประชาชนไล่ใช้ระเบิดป่าชัยกลุ่มพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่กำลังเดินทางที่จะมาเสริมกำลังที่ฐานทัพที่ รัฐมอญนี้นะครับ ก็ได้ถูกทางกลุ่มปกป้องประชาชนและกลุ่ม พี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับ ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์นั้นมีงานหนักขึ้นนะครับ เพราะว่าได้ถูก กับระเบิดที่พี่น้องประชาชนปาใส่รถพวกเขานะครับ ก็ได้ทำให้พวกเขานั้นได้เสริมกำลังขึ้นมาอย่างหนักนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้โดนถูกโค่นหรือโดนจับได้โดนทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นสอบถามอย่างหนักนะครับ เพราะว่ามี กลุ่มปกป้องประชาชนและมาคอยดูแลประชาชนอยู่เป็นประจำนะครับ เพราะว่ากลัวพวกกบฏมินออนไลน์นั้นเข้ามารังแกพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เพราะว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยและได้มาดูแลประชาชนอยู่เป็นประจำนะครับ ต่อมาครับพวกกบฏมินออนไลน์ก็พยายามลุกล้ำเข้าในป่าไปตามหากลุ่มปกป้องประชาชนที่เข้ามาปาระเบิดใส่รถพวกเขานะครับทำให้รถพวกเขานั้นเสียหายไปหนึ่งคันและทหารบาดเจ็บไปสองรายและเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ เพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์นั้นไม่พอใจและเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นไม่น้อยกว่าประมาณสองร้อยกว่านายนะครับ ต่อมาครับมาที่รัฐจ่าเหนือทางพี่น้องไทยใหญ่นะครับ ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ที่จังหวัดจอกเมนะครับก็เป็นที่ตำบลหูโสนนะครับก็ได้ถูกทาง เอส เอส พี พี ยู ดับเบิลยู เอส เอ และกลุ่มพวกกบฏมินออนไลน์และ จี เอ็น แอล เอ นะครับได้รวบรวมกันไล่ล่าโจมตีของกองกำลังเจ้ายอดศึกหรือ อาร์ ซี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็มีการ ประทะกันขึ้นเป็นอย่างหนักที่เดียวนะครับ ก็ได้ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อพยพหนีจากการกระสุนปืนหรือเปิดสงครามและการปะทะยิงกันนั้นนะครับก็มีทาง เอส เอส พี พี และ จี เอ็น แอล เอ ยู ดับเบิลยู เอส เอ มารวมตัวกันเข้าโจมตีที่หูสนและอย่างดูเดือดที่เดียวนะครับเพราะว่าทางสูญเสียและบาดเจ็บนั้นยังไม่ทราบเพราะว่าอยู่ในระหว่างตรวจสอบและระหว่างการให้ข่าวอยู่นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นสงครามในเวลาประมาณหกนาฬิกาตอนเช้าถึงตอนนี้ก็ยังมีเสียงปืนดังขึ้นอยู่เป็นระยะระยะต่อมาก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไล่ถูก ลน จี เอ็น แอล เอ จับทุบตีอย่างหนักนะครับ ต่อมาก็มีทาง อาร์ ซี เอ็กซ์ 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 เอ ของเจ้ายอดศึกละจานใต้ไล่เสริมกำลังขึ้นทางภาคเหนือจำนวนมากและได้ไปตึงกำลังและประทะสู้รบกับกลุ่ม เอส พี พี จี เอ็น แอล เอ ยู ดับเบิลยู เอส เอ หรือพวกกบฏเมนออนไลน์นั้น อย่างดูเดือดที่เดียวนะครับ ก็ได้มีพี่น้องประชาชนนะครับได้บอกข่าวมาว่า ในหมู่บ้านหูสนได้เกิดสงครามและมีการปะทะกันขึ้นอย่างหนักทำให้ชาวบ้านได้หวาดกลัวและออกจากหมู่บ้านจำนวนมากและไปอยู่ตามวัดตามวานะครับไปหาที่ปลอดภัยกันก่อนแถมให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ส่งผลกระทบเรื่องอาหารการกินนะครับก็ได้ถูกทางกลุ่มต่างๆที่เข้ามาไล่ล่า และไล่โจมตีนะครับทุกหมู่บ้านก็ได้ส่งผลกระทบนะครับ อีกอย่างนะครับอยากขอพี่น้อง ที่ในรัฐจานะครับที่หนีจากสงครามนั้นลุกมาต่อสู้ขับไล่พวกที่ไม่ ช่วยอะไรพี่น้องประชาชนนะครับอย่ากลัวอย่าหนีนะครับต้อง พร้อมกันคนละไม้คนละมือและมาต่อสู้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราหนีก็ตายไม่หนีก็ตายนะครับเพราะว่าการกระทำของพวกเขานั้นเป็นแผนการพวกกบฏเมนออนไลน์หรือเมนออนไลน์นั่นเองนะครับเป็นเกมของเขานะครับทำให้พ่อแม่พี่น้องในรัฐสานะครับหนีสงครามมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาถึงปัจจุบันนะครับไม่มีการสงบแต่อย่างใดนะครับก็ ขอให้พี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ในประเทศ หรือในรัฐศาลต่างๆนั้นมารวบรวมกันนะครับขับไล่พวกที่มาก่อกวนหรือไม่ช่วยอะไรประชาชนนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับสุดท้ายฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ